แม่ชิม ชอบไหมลูก ชอบไหมคะ อ๋อฟินเหรอคะ โอ้ดูเหลือมากินข้าวเลยแซ่บเบอร์แซ่บเบอร์พวกหนูอะไม่เก่งเลย กินข้าวไม่เก่งเลยดูน้องสินะ หิวมันก็มากินเอง อยากเล่นมันก็ไปเล่นคนเดียวของมันเอง แม่ว่าพวกหนูไม่เก่งเหรอเดี๋ยวหนูหนีจากแม่ไปเลยหนูไม่อยู่กับแม่แล้ว โมโหโมโหน้องโมโห โอ้น้องลาบเล่นเบาๆสิลูก โตแล้วเล่นเจ็บเจ็บหน้าเจ็บขึ้นทุกวันไม่ไหว ก็คนมันแรงเยอะแม่ โตแล้วมันแรงเยอะมันก็ต้องอย่างนี้อะไรบ้าง ไม่จะให้หนูมันนะครับเป็นภาพเข้าไปได้ไงดูดิหนูตัวเท่าควายเลยไม่ใช่ตัวเท่าไหร่ จะมีแฟนได้แล้วนะ บ้าง4 เดือนนั่นนะ4 เดือนกว่าแล้ว4 เดือนครึ่งแล้วเนี่ย จะครึ่งละ20วันที่20ก็เดือนครึ่งพอดีไอ้4 เดือนครึ่งพอดี โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โห โอ้โหเล่นเบาๆหน่อย เดี๋ยวเหลือมาแล้วเหรอ เดี๋ยวกินข้าวอร่อยมากเลยแม่ น้องเหลือเชฟเชฟเจลาบ เจลาบโตโตโตขึ้นเยอะเลยลูก คนมันน่ารักคนมันเก่งก็อย่างเงี้ยเด็กของพ่อหนูตัวเบ้อเริ่มเลย น้องลาบถ้าหนูตัวเท่าพ่ออะน้ำหนัก4-5 โลอะโอ้ยตายตายแม่แม่แม่ตอนนี้ประมาณสัก น่าจะประมาณเกือบ2 โลแล้วเนี่ย กินเก่งอื้อเก่งแม่เช็ดตูดให้ก็โวยวายโวยวาย ฉีดปุ๊ดปุ๊ดก็โวยวายโวยวาย อาบน้ำก็โวยวายโวยวายเสร็จแล้วก็นอนสบายเฉิบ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  ตัวเบาตัวสะอาดก็นอนสบายเฉิบเฉิบเฉิบ ฮะ เล่นเล่นเจ็บเจ็บเนี่ยเล่นเจ็บเจ็บใครจะสู้กับหนูไหว หนูชอบเล่นเจ็บเจ็บ โอ้ย เล่นเบาๆหน่อย โอ้ยเจ็บเจ็บอย่าไปกัดน้องมันอย่างนี้นะลูกมันตายเลยนะเนี่ยตัวมันยังไม่เท่าหัวหนูเลยเนี่ยเอาเหลือมาเนี่ยนะ <laughs> เหลือไปเล่นเตะฟุตบอลนะ แม่มีเยอะโอ้ยเตะฟุตบอลเป็นโอ้เก่ง แม่จะออกให้เล่นสัก10 ลูก เล่นมันเลยแม่เก็บเอง น้องลาบไม่เล่นกันนะพวกหนูไม่เล่นนะฟุตบอลแม่ซื้อมาตั้งแพงอ่ะ บอลสีอ่ะลูกบอลสีอ่ะ ของคนเล่นนะแม่เอามาให้พวกหนูเล่น เหนื่อยไปเล่นกับน้องไปลูกไปลุกเลยลุกเลย ลุกเลยไอ้นาชมเนี่ยไปอ้อนพี่เปเปอร์โอ้ยอ้อนเก่งเดี๋ยวนี้โอ้ยอยู่เป็นนะเนี่ยไปรู้จักไปอ้อนบ้านอื่นเขาเนี่ย เวลาแม่มาอยู่หนูจะอยู่ได้ครับหนูจะได้อยู่ได้ค่ะแม่ก็ชอบครับทุกที หนูเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ